สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณทักษิณเนี่ยคุณผู้ชมคะนับตั้งแต่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่เดินทางกลับประเทศไทยนะมันสะท้อนภาพอะไรรู้ไหมมันสะท้อนให้เห็นว่าความปรองดองระหว่างเรื่องของฝักฝ่ายเรื่องของสีเสื้อมันเกิดขึ้นแล้วจริงหรือไม่แล้วถ้าไปดูในราชกิจจานุเบกษาที่ประกาศออกมาเมื่อวานนี้จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าบุคคลที่เป็นผู้ลงนามสนองรับพระบรมราชโองการนั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีทีนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ การพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณอภัยลดโทษให้กับคุณทักษิณเปรียบเสมือนเป็นจิ๊กซอว์อีกหนึ่งตัวค่ะที่มาต่อเติมภาพใหญ่ของประเทศไทยซึ่งกำลังจะไม่เหมือนเดิมตลอดเกือบสองศตวรรษเอ่อสองทศวรรษที่ผ่านมาก็คือเกือบเกือบยี่สิบปีที่ผ่านมานะคะนั่นก็คือภาพของประเทศที่กลับมาปรองดองสามัคคีไม่มีความขัดแย้งทางการเมืองอีกต่อไปหลังจากที่ติดหล่มจมอยู่ในบรรยากาศการแบ่งแยกแบ่งสีแบ่งขั้วมายาวนานเกือบเกือบยี่สิบปีนะคะ ซึ่งการพระราชทานอภัยโทษหรือพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษถือเป็นพระราชอำนาจโดยเด็ดขาดสมบูรณ์ซึ่งก็อย่างที่บอกไปมีรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ารองรับซึ่งทุกอย่างที่มีการเคลื่อนไหวกันก่อนหน้านี้จึงต้องจบโดยดุษฎีแต่สิ่งที่เราสามารถวิเคราะห์ได้ต่อไปก็คือจังหวะก้าวก่อนที่จะมาถึงวันนี้และทิศทางที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้คืออะไรคุณผู้ชมอาจจะจำไม่ได้แล้วนะว่าก่อนหน้านี้เนชั่นทีวีของเราอะค่ะเคยเล่าแล้วก็คาดการณ์เรื่องนี้เอาไว้ตั้งแต่วันที่คุณทักษิณน่ะเดินทางกลับถึงประเทศไทยหลังจากรัฐสภาโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกได้เพียงแค่หนึ่งวัน เราย้อนไปดูปรากฏการณ์ที่เรียกว่าจังหวะก้าวเรารักกันกันหน่อยคุณผู้ชมคะซึ่งทุกอย่างดำเนินการมาแบบเป็นขั้นเป็นตอนเป็นแบบแผนผ่านภาพเหตุการณ์เหล่านี้ เหตุการณ์แรกเลยภาพคุณทักษิณกลับถึงไทยนะคะยี่สิบสองสิงหาคมคุณทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยเพื่อรับโทษจำคุกตามคำพิพากษาของศาลซึ่งมันก็สวนทางกับความเห็นของนักวิเคราะห์การเมืองชื่อดังหลายคนนะอย่างคุณจตุพรใช่ไหมอย่างคุณชูวิทย์ที่เชื่อว่าคุณทักษิณเนี่ยไม่กล้ากลับเมืองไทยแน่ๆและอาจจะถูกหลอกให้กลับมาติดคุกก็ได้ซึ่งการกลับบ้านเกิดของคุณทักษิณปรากฏว่าได้รับผลตอบรับดีเกินคาดเลยนะคะ
ครับ ครับ
เหมือนกับทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
อืม
ทุกอย่างเป็นไปอย่างเรียบร้อยราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อไม่มีบรรยากาศของการออกมาชุมนุมคัดค้านการกลับบ้านของคุณทักษิณแม้การปฏิบัติต่อคุณทักษิณจะแตกต่างจากนักโทษหนีคดีทั่วไปอย่างมากก็ตามและภาพที่หลายๆคน จำได้หลังจากคุณทักษิณลงจากเครื่องบินก็คือเดินมาถวายบังคมพระบรมฉายาลักษณ์ที่หน้าท่าอากาศยานดอนเมืองทันทีนะคะ
ครับ
ขณะเดียวกันอีกภาพหนึ่งที่เกิดขึ้นตามมาก็คือคะแนนผลโหวตในสภาค่ะ ก็คือวันเดียวกันกับที่คุณทักษิณเดินทางกลับประเทศไทยปรากฏว่าในช่วงบ่ายวันเดียวกัน รัฐสภาได้ลงมติเห็นชอบนะคะให้คุณเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงท่วมท้นเกิน สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงจากเสียงที่ต้องการเนี่ยราวๆ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ เสียงพูดง่ายๆก็คือได้เกินมาจากที่หวังเอาไว้
ครับ
ร้อยกว่าเสียงซึ่งเป็นเสียงสวหนึ่งร้อยห้าสิบสองเสียงพอไปวิเคราะห์เจาะลึกดูในเสียงที่โหวตหนุนให้กับคุณเศรษฐาปรากฏว่าสวส่วนใหญ่ที่มาโหวตให้เป็นคะแนนสายของสวสายบิ๊กตู่นะคะรวมไปถึง สิบหก สสของพรรคประชาธิปัตย์อันนี้คือสองสัญญาณแรกของการปรองดองว่ามันเกิดขึ้นจริงๆแล้วในประเทศไทยเหตุการณ์ที่สามคุณผู้ชมคะเป็นภาพของคุณเศรษฐาที่เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลครั้งแรก
อืม
หลังจากได้รับพระราชโองการโปรดเกล้าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมีภาพปรากฏออกมานี่นี่เป็นภาพชี้นกชี้ไม้กันที่ทำเนียบรัฐบาล
ครับ
เห็นว่ามีการออกมาเฉลยเหมือนกันนะว่าภาพชี้ชี้เนี้ยเป็นภาพอะไร
อะ
คือคุณเศรษฐาเนี่ยก็เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเนี่ยเหมือนไปถามท่านนายกว่า ที่ทำเนียบเนี่ยพอจะมีห้องนอนส่วนตัวที่แบบจะใช้นอนได้ไหมสมมุติว่าแบบเหนื่อยๆอยากจะไปงีบมีห้องไหนที่แบบใช้นอนได้บ้าง
ครับ อา
พลเอกประยุทธ์ก็เลยบอกว่ามีนะที่ทำเนียบเนี่ยมีแต่ปกติผมไม่เคยไปใช้งานหรอกเพราะว่าผมนอนไม่ค่อยหลับทะเลาะกับสื่อทุกวัน <laughs> มันเครียดก็เลยไม่ค่อยนอนก็เลยเป็นภาพนี้ปรากฏออกมา
ครับ อืม
ซึ่งภาพนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะ บรรดากูรูการเมืองเขาวิเคราะห์กันนะคะว่า มีการตั้งใจให้สื่อมวลชนไปจับภาพนี้ แล้วนำออกมาขยายเพื่อให้สะท้อนให้เห็นว่าบรรยากาศของการปรองดองเรื่องของสีเสื้อมันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
อ๋อ ครับ อืม อืม
ภาพที่สี่คุณผู้ชมคะเป็นภาพการเมืองเรื่องผลประโยชน์ร่วมส่วนเดียวกันกับปรากฏการณ์นกเขาคูรักหลายๆคนแซวนะภาพชี้นกชี้ไม้เนี่ย <laughs> ว่าเป็นเพลงนกเขาคูรักนะบางคนเรียกว่าเป็นตู่นิดชิดใกล้ ทางข่าวค้นคนข่าวก็ได้มีการเสนอบทวิเคราะห์ในประเด็นเรื่องของการเมืองเรื่องผลประโยชน์ร่วมแล้วก็มีการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นจากวันนั้นห้าอย่างซึ่งส่วนใหญ่เริ่มปรากฏชัดขึ้นเรื่อยๆห้าอย่างนี้มีอะไรบ้างคุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปไล่เรียงกราฟิกที่เกิดขึ้นกันหน่อยนะคะนี่ห้าอย่างที่ว่านี้อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการเช็คบิลลุงตู่หรือสามปออันนี้ลืมไปได้เลยนะคะเพราะว่าสามปอน่าจะลงจากหลังเสือแบบสวยๆ
อืม ครับ
อย่างที่สองก็คือการแก้ไขรัฐธรรมนูญแบบร่างใหม่ทั้งฉบับอาจจะไม่เกิดขึ้นหรือเกิดขึ้นได้ยากนะคะมีความเป็นไปได้ว่าจะเสนอแก้แบบรายมาตราเฉพาะมาตราที่สำคัญสำคัญเท่านั้น อย่างที่สามคืออาจจะไม่มีการยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีที่ร่างเอาไว้ในสมัยรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอย่างที่สี่ก็คือบิ๊กตู่ไม่ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศตามข่าวลือที่ออกมาก่อนหน้านี้รวมถึงพี่น้องสามปอด้วยอย่างที่ห้าก็คือบิ๊กตู่ส่งน้องรักทุกคนจนถึงฝั่งฝันแล้ว
อืม
น้องรักที่ฝ่าฟันกันมาตั้งแต่ตอนตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติ
ครับ
หลายคนก็จะมีโอกาสได้เข้าไปนั่งเป็นรัฐมนตรีในครม.เศรษฐาหนึ่งด้วย อันนี้คือปรากฏการณ์ห้าอย่างที่เริ่มจะมีสัญญาณปรากฏชัดออกมาเรื่อยๆนะ แล้วหลังจากนี้ก็น่าจะเห็นภาพชัดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่คุณเศรษฐาทวีสินเคยประกาศเอาไว้ว่าเดี๋ยวประชุมสภานัดแรกใช่ไหม
อืม
จะให้สสของพรรคเสนอเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมเลยให้มีการแก้รัฐธรรมนูญแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือไม่ได้ร่างใหม่ทั้งฉบับ
ครับ ถูก
อืม
อืม
ค่ะ
ก็ว่ากันไปมาส่วนของ ภาพที่ห้าคุณผู้ชมฮะภาพการอำลาของพลเอกประยุทธ์อย่างยิ่งใหญ่นะครับซาบซึ้งเลยอย่างแทบไม่เคยมีปรากฏการณ์เกิดขึ้นมาก่อนคุณผู้ชมครับย้อนกลับไปวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมหรือว่าเมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนเนี่ยนะครับ พลเอกประยุทธ์เข้าทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลเป็นวันสุดท้ายนะครับโดยมีกิจกรรมอำลาอาลัยบรรดาข้าราชการเจ้าหน้าที่ในทำเนียบรัฐบาลตลอดจนรัฐมนตรีร่วมคณะรัฐมนตรี และบรรดาสมาชิกวุฒิสภาสายลุงตู่รวมไปถึงเพื่อนพี่น้อง ไปร่วมส่งลุงตู่อย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศค่อนข้างอบอุ่นคุณผู้ชมครับ ภาพที่ออกมาทำให้ทุกคนลืมไปเลยนะฮะ ลืมมองสิ่งที่ท่านนี่เคยทำมานานและเป็นจุดอ่อนของท่านเช่นการยึดอำนาจเข้ามา ท่านใช้รัฐธรรมนูญและกฎหมายเป็นนกลไกสืบทอดอำนาจของตัวเองนะ ท่านบริหารวิกฤตได้ไม่ดี ในหลายวิกฤตโดยเฉพาะโรคระบาดและเศรษฐกิจรวมถึงเคยโดนม็อบคนรุ่นใหม่ชุมนุมขับไล่อย่างยืดอย่างยืดเยื้อยาวนาน ภาพที่ปรากฏทำให้หลายคนน้ำตาไหลนะครับคุณผู้ชมครับและจดจำภาพของท่านในแง่ของคนรักชาติรักแผ่นดินปกป้องสถาบันชาติศาสตร์และกษัตริย์ เสี่ยงชีวิตมาทำงานเพื่อบ้านเมืองเพราะความจำเป็นและวันนี้บ้านเมืองเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติท่านก็จบภารกิจครับ แต่ว่ามีข่าวนะครับว่าท่านเตรียมรับงานใหญ่กว่าที่เคยเป็นนายกในเวลาอันใกล้นี้ด้วย นี่เป็นอีกหนึ่งสัญญาณสำคัญของการปรองดองหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะ
อืม
มาดูภาพที่หกกันหน่อย
ค่ะ
ราชกิจจานุเบกษาพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ อภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร เมื่อวานนี้ปรากฏเกิดขึ้นอย่างเงียบๆไม่มีปี่มีขลุ่ย ในวันแรกของเดือนกันยายนวันท้ายๆของรัฐบาลรักษาการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รอยต่อก่อนมีรัฐบาลไทย ซึ่งเพิ่งจะทูลเกล้ารายชื่อครม.ใหม่และคาดว่าจะเริ่มทำงานตลอดจนแถลงนโยบายได้ในช่วงสัปดาห์หน้า นี่คือที่เรียกว่าจังหวะก้าวเรารักกัน ซึ่งคาดว่าจะไม่จบลงแค่นี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเพราะหลังจากนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นอีกตามมาเพื่อให้ประเทศไทยนั้นไม่เหมือนเดิมฮะ
ค่ะ